โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีญาติมิตรเพื่อนพ้องพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนนะครับผม มาแล้วครับ มาอาร์ทหาแต่แนวกินพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูง่ายๆครับพี่น้องครับ เมนูบ้านๆบ้านเฮาเด้อ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มครับ หรือหน่อไม้ดอง แกงฮ้อนๆนะครับ ควันยังระอุอยู่พี่น้อง มีตับมีไต บ่มีผักเด้อครับ บ่มีแจ่วมื้อนี้ แกงหน่อไม้ครับ มาเด้อ กินข้าว ว่าบ่เอิ้น มากินข้าว
ไหนอะ โอ้ <laughs> หาป้า
แกงหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มไก่บ้านครับผม แซ่บกันเด้อพี่น้องครับ มาครับ มาพี่น้องครับ ใส่กันใส่ข้าวเหนียวครับนี่ ข้าวเหนียวจักหน่อยครับ บ่ใส่หลาย สีอาจจะบ่ได้แน่นะครับพี่น้องครับ แสงมันครึ้มๆในจั่งใดนะครับ ฝนสิตกนี่ล่ะ มา ฮ้อนๆใส่กันครับ เสียงเครื่องบินครับ จักหน่อยก็มอไซค์มาจักหน่อย <laughs> ยำคุกคิกคุกคิกครับ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง มีตับอยู่ครับ ตับน้อยๆนะ <coughs> เป็นไก่แจ้ครับ มันก็สิเนื้อนุ่มนึบแหน่หน่อยหน่อย สายพันธุ์ไก่ป่าแล้วก็สายพันธุ์ไก่ลาดผสมกันครับ ส่วนร้อนๆเนาะ กับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ <laughs> เหงื่อแตกเลยเนาะครับ ใส่ผักอีตู่นะครับหอมๆพี่น้อง แซ่บๆครับ ตอนพี่ตอนน้องกินกันนะครับเด้อ แสงอาจสิบ่ได้แน่ครับ <coughs> ครึ้มครับ ข้างหัวครับ <laughs> หน่อไม้อ่อนดีครับ ตอนแม่เฮ็ดมาฝาก ใส่ขวดมาเด้อครับพี่น้อง ผมก็ว่าใส่กระปุกใหญ่ๆอะ มันชอบมันไปแตะมันแล้วมันสิดำครับ มันเก็บได้บ่โดนใส่ขวดเก็บได้โดนครับขวดไผขวดมันเบิดทีละขวดไปครับ ไก่เหนียวครับอันนี้ บ่ได้แกงโดนครับ หิวข้าว <laughs> สวยแล้ว หน่อไม้ดองแซ่บอยู่เลยครับแต่ว่า ไก่มันยังเหนียวอยู่ครับพี่น้องครับ มันได้เปื่อยมันได้อยู่เดี๋ยวผมสิเอา เดี๋ยวกินอิ่มนี่ก็เอาแต่น่องเอาแต่ ไก่แหละครับไปตุ๋นเตรียมไว้ ให้มันเด้งดึบๆหน่อยนะครับ มัน ยังกระด้างอยู่ครับ อ๋อ เป็นไก่แจ้เนาะครับ ไก่แก่ เฒ่า เหมาะสำหรับลาบครับ ไก่มื้อนี้ ก็ได้ตอนไก่พี่น้องโคโลคิเลอยู่บัดนี้ เห็นบ่ครับ มาอีหลีเสียงรถ ว่าเสียงเรือรถ เอาเบิดแล้วบัดนี้ เอ้า โอ้ คักอยู่ครับ เดี๋ยว ไก่เนาะพี่น้องเอาไว้แทะทีหลังครับ <laughs> มันบ่ได้เปื่อยครับ เดี๋ยวผมสิไปตุ๋นอีกจักหน่อย กินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกมั้งครับ บางคนเพิ่นสิว่าเป็นเนื้อกินเนาะ <coughs> ผมกินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกวะ เดี๋ยวตุ๋นใหม่ก่อนครับ โอ้ย เหงื่อแตกพี่น้อง ฮ้อนครับ มันอบอ้าวแฮง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ เดี๋ยวสิหาแนวกินแซ่บๆ มาต้อนมาสู่พี่น้องกินอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ ก็ยังแซ่บอยู่ครับ